วันนี้ผมจะมาให้ดูในพอร์ต Account Size หมื่น ดอลลาร์นะครับกับกองทุน FundingPips เนาะเพื่อนๆ อาจจะเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นไกด์ให้กับ Trader มือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการสอบกองทุนนะครับ สอบกองทุนหาเงินได้จริงหรือนะครับ สามารถทำเป็นอาชีพสามารถสร้างเงินทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูพอร์ตเทรดได้มาประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการสอบนะครับจนไปถึงการถอน เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูในแดชบอร์ดกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับผมเนี่ยสอบหลายพอร์ตนะครับแล้วก็เทรดเนี่ยหลายพอร์ตไม่ได้คิดนะครับเพื่อนๆไม่ได้คิดว่าจะเอาพอร์ตนี้มาทำคอนเทนต์หรือว่าเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับก็ไหนๆแล้วเนาะผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวยังไงก็จะเอามาเป็นไกด์นะครับเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆชมนะครับว่าพอร์ต หมื่น เนี่ยก็สามารถทำเงินได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับขั้นตอนเนาะบางทีมือใหม่ได้ฟังคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับก็อาจจะเข้าใจนะครับแล้วก็รู้เรื่องด้วยซ้ำเนาะว่าการสอบกองทุนเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากผมเนี่ยได้เริ่มสอบเป็น evaluation การสอบแบบสองเฟสปกติทั่วไปนะครับผมเนี่ยก็ได้เริ่มสอบเนาะเพื่อนๆเป็นสอบก็เริ่มสอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับแล้วก็มาสอบผ่านในวันที่หนึ่งนะครับก็ใช้เวลาแค่สามวันเนาะเพื่อนๆเมื่อผ่านเฟสหนึ่งแล้วนะครับผมก็ได้รับเฟสสองเนาะเพื่อนๆแล้วก็ได้รับพอร์ตมาในวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำการสอบสามวันนะครับแล้วก็มาผ่านในวันที่สามนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเร็วๆกันเลยครับผมพอเราสอบผ่านทั้งสองเฟสแล้วนะครับทางกองทุนก็จะให้เรายืนยันตัวตนแล้วก็เซ็นสัญญานะครับเขาก็ส่งพอร์ตจริงนะครับส่งพอร์ตเงินทุนเนี่ยก็คือ Account นี้นะครับ ส่งมาให้ในวันที่ห้านะครับก็ประมาณวันสองวันหลังจากที่ผ่านเนาะเพื่อนๆก็ซึ่งผมผ่านวันที่สามใช่ไหม ผมก็ได้รับพอร์ตมาในวันที่ห้านะครับห้ากันยาเนาะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับ หลังจากที่ผมได้รับเงินทุนจริงๆนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการเปิดเทรดเนาะเปิดเทรดอัปเดตตั้งแต่วันแรกนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าตั้งใจที่จะเทรดนะครับแล้วก็เทรดมาก็ทำกำไรนะครับในสองวันเนาะเพื่อนๆก็ได้กำไรมาสองร้อยห้าดอลลาร์นะครับผมก็เลยรอถอนเลยเนาะผมปิด job เลยนะครับเพื่อนๆได้ถอนในยอดสองร้อยแปดดอลลาร์นี่แหละเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกันหลังจากที่ถอนเสร็จนะครับ balance พอร์ตก็กลับมาที่ หมื่น ใช่ไหมและเราก็สามารถเทรดต่อได้นะครับถ้าหากเราได้กำไรเราก็สามารถทำกำไรไปได้แบบนี้เรื่อยๆนะครับถอนไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่หลังจากที่พอร์ต balance กลับมา หมื่น นะครับผมก็ได้ทำการดอดาวเนาะเพื่อนๆก็ติดลบไปสี่ร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับแล้วก็ balance ก็เลยเหลืออยู่ที่ เก้า พันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับก็วันถัดมาผมก็เปิดเทรดเนาะแล้วก็ได้กลับมานะครับเพื่อนๆพร้อมกำไรอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับได้กำไรมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับแล้วผมก็ปิด job เลยก็คือรอถอนเนาะเพื่อนๆก็ได้รับเงินไปนะครับในรอบที่สองแล้วแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้รับเงินนะครับพอร์ตเนี่ยเขาก็จะให้ balance พอร์ตมาอยู่ที่เดิมนะครับก็คือ หมื่น และเราก็สามารถเทรดทำกำไรได้อีกนะครับหลังจากที่ผมเทรดมาสองวันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้กำไรมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นะครับและผมก็คิดว่าผมจะปิด job แล้วก็เทรดทำงานแค่สองวันนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็รอถอนเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูสถิติตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆให้เข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยเปิดรอบแรกนะครับสองวันปิด job นะครับก็ทำกำไรไปแล้วก็รอถอนนะครับวันแรกนะครับที่ได้รับ balance มาแล้วเห็นไหมที่ผมติดลบไป สี่ร้อยห้าสิบ ที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วหลังจากนั้นมาก็ทำกำไรกลับคืนมาได้นะเพื่อนๆแล้วก็ปิด job ไปนะครับแล้วก็รอบที่สามนี้นะครับเมื่อเราถอนเงินนะครับแล้วก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับผมก็ทำกำไรสองวันนะครับแล้วก็ปิด job ไปผมจะรอถอนนะครับส่วนการถอนนะเพื่อนๆผมถอนครั้งแรกนะครับในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับเพื่อนๆผมได้รับเงินในวันจันทร์เนาะก็คือข้ามวันมาแล้วก็ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับช่วงกลางวันเนาะเงินก็ได้เข้านะครับผมถอนเป็นคริปโตเนาะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนถอนครั้งที่สองนะครับถอนเร็วมากๆนะครับผมได้ถอนในวันจันทร์ที่หกนะครับในช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสองนะครับเงินเข้าประมาณสี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆประมาณสองชั่วโมงนะครับเงินก็เข้าในพอร์ต Binance ของผมนะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าดอลลาร์เนี่ยในช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็ถือว่าถอนเร็วมากๆนะครับก็ที่แน่ๆก็คือมันเป็นเงินจำนวนไม่เยอะนะครับก็เลยเขาก็เลย approve แล้วก็ถอนเงินอย่างรวดเร็วนะครับการถอนของผมเนี่ยสองครั้งนะครับก็รวมกันก็ประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยดอลลาร์แล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับถ้าได้ถอนอีกเนี่ยก็น่าจะรวมๆนะครับกำไรที่เราได้รับจริงๆเนาะเพื่อนๆผมก็สามารถ ทำเงินได้ประมาณเกือบหกร้อยดอลลาร์แล้วนะครับในพอร์ต Account Size แค่ หมื่น ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิธีการถอนนะครับวิธีการถอนในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหนๆนะครับเขาอัปเดตมาให้เรานะครับเพื่อนๆซึ่งมีหลาย method นะครับมีหลายๆวิธีเนาะเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มแรก bank transfer เลยนะครับแล้วก็ credit card นะครับเขาสามารถโอนเงินเรานะครับเข้าตรงผ่านหมายเลขบัตรเครดิตได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สามก็คือคริปโตนะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือคริปโตอ่ะแน่นอนว่าเป็น ทางถอนเงินที่รวดเร็วนะครับ เราสามารถถอนเงินเข้า Exchange นะครับ หรือว่าพอร์ตพวก Bitkub พอร์ต Binance ที เอช อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดพอร์ตแล้วก็รับเหรียญคริปโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็อีกทางเลือกเก่านะครับ เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่เมื่อก่อนนะครับ ทางกองทุนเนี่ยเขาก็นิยมถอนกันเนาะ ก็คือตัวกลางนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะถอนเงินผ่านดีลเนาะเพื่อนๆ แต่ปัจจุบันเขาก็อัปเดตมาผ่านไลฟ์นะครับเพื่อนๆ ก็มีอยู่ สี่ ทางเลือกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าผมเลือกเป็นคริปโตเนาะ แล้วผมก็ถอนเงินทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็คืออ่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับ ผมก็จะได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ ก็คือ สองร้อยสิบสาม ดอลลาร์เนาะ เพื่อนๆก็บวก การถอนเป็นครั้งที่สามไปเนี่ยก็รวมๆก็เกือบ หกร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็มาทำให้เพื่อนๆเห็นเนาะว่าพอร์ต หมื่น นะเพื่อนๆก็สามารถทำเงินนะครับ สามารถสร้างเงินได้นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ ผมอยากให้เพื่อนๆวางแผนในการเทรดนะครับ เมื่อเราปิดจ็อบได้นะครับ เราก็แค่รอถอนเนาะเพื่อนๆ ไม่ต้องเอาความโลภมาครอบงำตัวเองนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงในสถานการณ์หลายๆ ครั้งนะครับ ผมอยากให้ข้ามข้อนี้ไปเลยนะครับ เมื่อเราได้กำไรนะครับ เมื่อเป็นกำไรจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถรอถอนได้ทันทีนะครับเนาะ รอบถอนทุกๆ ครั้งนะครับ ก็รอแค่ สิบสี่ วันเนาะ เพื่อนๆ ทำงาน สอง วัน สิบสี่ วันรอถอนนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางนะครับ ที่เราสามารถทำเงินสร้างเงินนะครับ สร้างรายได้กับทางกองทุนนะครับเนาะอันนี้ก็มาให้เห็นภาพรวมนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างแนวทางสำหรับมือใหม่ที่นึกภาพไม่ออกเนาะเพื่อนๆว่าการสอบกองทุนการเทรดกองทุนเนี่ยสามารถทำเงินสร้างเงินได้อย่างไรนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ